สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าไวยสาเจ้า
สวัสดีเจ้า
คุณ
ดนตรีขึ้น
เราก็เดินมาเลย
พูดเลยว่า
เป็นเจ้าลำปาง
เป็นเจ้าลำปาง เอาใจคนลำปางเนาะเพราะว่างวดที่แล้วอ่ะเขาเอาใจคนน่านคนแปลเพราะว่าเขาฟ้อนแง่น
คนน่านแปลแล้ว
อืม
เตือนนี่ก็ต้องเอาใจบ้านเกิดเขาหน่อยเพราะเขาเป็นเจ้า
ลำปางเฮา
ลำปางโดยกำเนิด
เฮาต้องฟ้อนร่ำเปิงลำปางเจ้า
ร่ำเปิงลำปางเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกก่อน
ว่า
อาจารย์ซักเนี่ยเปิดประพันธ์เพลงไว้
อะไร
สองพันห้าร้อยสิบเกิดหรือยัง
ไม่ใช่กูก็นึกว่าสองพันปีที่แล้ว
สองพันห้าร้อยสิบ
อุ้ย
ตอนท่านกูเป็น
ยังไม่เกิดเลยนะ เป็นงุ่นอยู่
เป็นเทบุตรเทวดา
แน่ใจก็เป็นเทวดา
จริง ร่ำเปิงลำปางก็คือการห่ำ
เออ
ร่ำคือห่ำ
อ่า
ห่ำพรรณนาถึงแบบอุ้ยเวียงลำปางจานั่นจานี่
แล้วคือเพลงเนี่ยคือได้ยินแต่ละออนแล้วนะ
ตั้งแต่กูเกิด
มึงเชื่อไหมว่าตอนกีฬาสีอ่ะกูได้เต้นเพลงนี้นะคะ
เอ
เอ
ออันนี้หนุ่งสิ้นปีจกลำปางเออนี่สิ้นลำปางแบบแต่งสไตล์ลำปาง
อ ที่ลำปางเลยเหรอ เลยเหรอมา
เพลงนี่ขึ้นต้นปุ๊บหูเลยก็ว่ายงยงยงแปลว่าอย่าง
เป็นยงยง
บาใจหนู
ยงคืออย่าง
ยงคือความใสความเนี้ยใสยง
ยงยงใส่ยงยงเหรอ
เออ อุ้ยมันใส่ยงยงอ่ะ
เออเออเออ
อย่างเมืองนี่ถือว่ายงยงไหม
กูใส่อยู่
ใส่หรือว่าคุ้นคะเอาดีๆ
แต่งหญิงคุ้นเหรอเนี่ย
แต่งหญิงคุ้นคุ้นบ้านเฮาแปลว่าหม่นโศกโตก
วันเนี้ยกูแต่งหญิงคุ้น ถ้าคุ้นแล้วจะฟ้อนเพลงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาขึ้นต้นด้วยคำว่าโยงโยงโยงจะมาคุณคุณคุณ
ไม่ได้ ยง ยงยง คุณ มาได้หนูต้องยงยงยงคุณคุณคุณอย่า
คุณคุณคุณตาเป็นงุ่นลำแสง
มาแรกโอ้อีห้าโอ้จ้าไปหน่อยเตรียม
มึงว่ะกูจะตาตั้งนี่เหมือนเต้นกีฬาสีอีก
โอ้มึงลั่นอะอย่างก่อนมึงลั่นอะอย่างก่อนมึงเอาแขนลงอีห้าเดี๋ยวเอาแขนขึ้นอ๋ออีงัว
กูใครกูใครงงงงอีนี่อีกอีกกูไปละกูไปละ
อ่ะเกมไป
ยงยงยง
อ่านึกถึงพระธาตุไว้เนอะอีอ่าคนละข้างกูละ
โห พระธาตุอยู่ดังใด
พระธาตุอยู่ตั้งใดพอไปตีสว่างสว่างปุ่นอีมึงต้องหัน
พระธาตุอยู่ดังใด ว้าย
อ่าเดือดนันหน่อยสิ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยอีนี่หายใจแห้งตัวเนาะ จะไปละกะ จะล่าสังขารละกะอี
คุย
ฮะ จะล่าสังขารละกะ
คุย โอ๊ย
มาเข้ามาใกล้ กัมเบอร์หน่อยสิกัมเบอร์ กัมเบอร์บินเออ
ที่บินไป มา
อ่า
ว่า
โอ้อี ขายครัวหน่อยสิ เออมีอะไรก็ขายไป
อ่ายายกันค่ะที่กินอย่างปุรียาคืน อ่า
อ่าต่อไปนี้อีเป่ง อ่ะกระโดดอึ๊บ
ป้าโอ้
อ่ะ ดีดดีดดีดซอยยิบยิบ หนูตั้งตัวดีๆกะตั้งสติกะ ยืนมันมัน มาเข้าไปใกล้กู ยกแขนได้ขึ้นกับอีนี่เออ เฮ้เอียงซ้ายเออ
ถือว่ากูผ่านเนาะ
ก็ผ่านหูผ่านตาฟอนแบบผ่านหูผ่านตาอย่าอย่าอย่า
กูว่าข้ออันเนี้ยกูมีทักษะสุดแล้วนะ
อย่า
กูเป๊ะสุดแล้วนะ เออ
เอาใจทุกจังหวัด
เหลือจังหวัดอะไรอีก
แม่ฮ่องสอน
เพราะอะไรอ่ะ
ฟอนไตฟอนม่านไงเออเออ
เหรอ เอออ่ะเชียงใหม่เขาฟอไปแล้วยัง เพราะสาวใหม่ไงฟอนเล็บเหรอเอาฟอนเล็บของเชียงใหม่เหรอ
ฟอนเล็บ เออซาวใหม่ก็ได้ ซาวใหม่ก็เชียงราย
เอาเหรอวันหน้าจะเป็นฟอดอะไรอย่างกะ ติดตามจมนะจ๊ะ
ชีจะบ่หายใจแล้วแม่
หายใจบอลละ
ชีจะถอดล่างแล้ว ชีเป็นแด้แล้ว
สวัสดีเจ้า มาละ